สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับมิกกี้นะคะ เราจะพาไปชม Hillkoff Learning Space หรือว่าสาขามหิดลนั่นเองค่ะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงตามมิกกี้มาเลยค่ะ เมื่อเข้าไปนะคะ ด้านขวามือก็จะมีบูธชงชิมบริการอยู่ค่ะ และต่อมานะคะก็จะเป็นบูธโปรโมชั่นสำหรับจัดโปรโมชั่นตาม season ต่างๆค่ะ ใครเป็นสายจัดโปรเด็ดโปรดังอย่าลืมแวะนะ ในส่วนต่อไปนะคะเราก็จะมีเครื่องชงเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบดรุ่นต่างๆ ขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ มีทั้งเครื่องคั่วกาแฟขนาดเล็กให้เลือกมากมาย หรือว่าจะเป็นเครื่องคั่วขนาดใหญ่สำหรับคนที่ต้องการเปิดโรงคั่วเป็นของตัวเองค่ะ และที่ขาดไม่ได้สำหรับเครื่องชงเอสเปรสโซ่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่หรือแบรนด์ high-end ต่างๆ หรือใครสนใจเครื่องทำไอศครีมบิงซูเราก็มีนะคะ บอกเลยว่าสินค้ามีเยอะมากๆ ถ้าจะให้พาชมจริงๆ อาจจะต้องใช้เวลาทั้งวันค่ะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะคะเป็นตู้โชว์อุปกรณ์ต่างๆ ค่ะ ใครสนใจเครื่องไซฟอนหรือว่า Coffee Anatomy เครื่องวัดความชื้นของกาแฟเราก็มีให้นะคะ และในส่วนของทางด้านนี้นะคะ ถือว่าเป็นอุปกรณ์ slow bar ที่ยอดฮิตในช่วงนี้เลยค่ะ นั่นก็คือร็อกและก็ฮิลนั่นเองค่ะ รวมถึงบทความของเรานะคะ ว่ากินกาแฟ Hillkoff เนี่ยช่วยลดโลกร้อนได้นะ รู้หรือยัง และในส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็คือเมล็ดกาแฟเพียบ ใครตามหาเมล็ดกาแฟอยู่ต้องโซนนี้เลยค่ะ และในส่วนของทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเปิดร้านกาแฟนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ที่ร้านกาแฟจำเป็นต้องมี รวมถึงวัตถุดิบต่างๆ ที่เราจำเป็นต้องใช้ โอ้โห เยอะมาก หรือใครที่เปิดออฟฟิศนะคะ หรือว่าโรงแรมเนี่ยก็สามารถมาเลือกช็อปสำหรับเครื่องชงอัตโนมัติได้นะคะ และมาในโซนนี้กันเถอะค่ะ อุปกรณ์ slow bar ใครเป็นสาย slow bar เนี่ยห้ามพลาดจริงๆนะ เพราะอุปกรณ์ครบครันมาก แล้วก็มาถึงแบรนด์ดังยอดฮิตที่พลาดไม่ได้เลยของเรานะคะสำหรับ Breville แบรนด์จากออสเตรเลียนั่นเองค่ะ ถือเป็นเครื่องชงที่มิกกี้ I love มากๆ เพราะว่ามีขนาดเล็กราคาเข้าถึงได้แต่ว่าประสิทธิภาพนี่เยี่ยมค่ะ และนี่ก็คือ Hillkoff สาขามหิดลของเรานะคะ บอกเลยว่าของมีเพียบ ใครที่จะเปิดร้านกาแฟหรือว่าทำธุรกิจร้านกาแฟนะคะ มาที่นี่ก็คือ ครบจบในที่เดียวเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากได้อุปกรณ์กาแฟครบครัน ให้มาที่ Hillkoff สาขามหิดลได้เลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ